สวัสดีครับอะตอมไดอารี่การเงินนะครับ วันนี้เรามารีวิวอะไรที่ไม่ใช่กองทุนกันบ้างนะครับ ผมรีวิวกองทุนมาค่อนข้างเยอะแล้วนะครับ อย่างที่ผมไปโพสต์ไว้อยู่ใน Facebook นะครับว่า ทุกวันนี้นะครับ ทุกวันนี้ของผมคือเดือนมิถุนายนปี สองพันยี่สิบ นะครับ ทาง บี โอ ที หรือธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับ เราก็มีมาตรการลดดอกเบี้ยกันมาเรื่อยๆนะครับ ตั้งแต่ช่วงโควิด สิบเก้า เนาะว่าพอเศรษฐกิจมันดูไม่ดีนะครับ มีโรคระบาดขึ้นมาเป็นโควิด สิบเก้า นะครับ เป็นโรคที่ทำลายทุกอย่างเลยเนาะ พวกเศรษฐกิจภาค โอ้ไม่ว่าจะเป็นแบบภาคเอกชนนะครับ หรือภาคพวกประชาชนเองเนี่ยก็ได้รับผลกระทบนะครับ มาตรการที่เขาทำได้ก็คือการลดดอกเบี้ยนะครับ ลดดอกเบี้ยให้คนเนี่ยไม่เอาเงินไปฝากนะครับ ให้เอาเงินออกมาใช้นะครับ ให้เอา ธุรกิจเนี่ยไปกู้ยืมเมื่อเอามาพัฒนาธุรกิจให้มันทำกำไรขึ้นมาได้นะครับ นี่คือมาตรการของการลดดอกเบี้ยนะครับ บางคนยังไม่ไม่เข้าใจนะว่าการลดดอกเบี้ยคืออะไรนะครับ ผมมีคลิปที่ทำไว้แล้วนะตรงนี้นะ ผมปักไว้ให้นะครับ เป็นคลิปที่เกี่ยวกับลดดอกเบี้ยนโยบายเนี่ยแล้วมันมีผลกระทบอะไรบ้างนะครับ ลองไปติดตามกันดูได้นะครับ ทีนี้วันนี้ประเด็นเลยที่เรามาพูดกันนะครับ อาจจะเห็นจากชื่อคลิปแล้วนะครับว่าเรามาหากันครับว่าบัญชีออมทรัพย์อะไรนะครับ ยังให้ดอกเบี้ยอยู่แบบ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ สองเปอร์เซ็นต์ ก็มีนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้พามาดูกันครับ มีอยู่หลายธนาคารเลยนะครับ ที่ยังให้ดอกเบี้ยได้ดีในช่วงที่ ดอกเบี้ยทั่วไปเนี่ยมันไม่ดีแล้วนะครับ ก็ผมทำเป็นตารางไว้ให้นะครับ ก่อนที่จะไปดูตาราง เดี๋ยวไปดูอธิบายกันก่อนว่าทำไมมันเป็นที่มาของคลิปวันนี้นะครับ ก็ตรงนี้เดี๋ยวเราไปดูกันเนาะว่าแต่ละเรื่องแต่ละราวที่ผมเอามาเล่ากันเนี่ยเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆยังไงบ้างนะครับ โอเค งั้นเดี๋ยวเราไปเริ่มดูกันเลยดีกว่า โอเค ก่อนจะเริ่มต้นที่เราจะไปดูในเรื่องของบัญชีเงินฝากที่ได้ดอกเบี้ยเยอะๆนะครับ ผมอยากชวนมาดูสถิติกันนิดหนึ่งนะครับว่าอันนี้เป็นบัญชีเงินฝากของประชากรชาวไทยนะครับ หรือว่าคนไทยทั้งประเทศเลยนะครับ ปัจจุบันเนี่ยเรามีเงินฝากนะครับ เรามีเงินฝากอยู่ทั้งหมดหนึ่งร้อยสองบัญชีนะครับ นี่คือต้องบอกว่ามันมากกว่าประชากรชาวไทยแน่นอนนะครับ ประชากรชาวไทยปัจจุบันเนี่ยเรามีกันอยู่ที่ประมาณเกือบเกือบเจ็ดสิบล้านคนนะครับ แต่ตอนนี้เรามีบัญชีเงินฝากอยู่หนึ่งร้อยล้านนะครับหนึ่งร้อยล้านบัญชีตรงนี้จริงๆมันรวมหมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นออมทรัพย์เป็นฝากประจำฝากอะไรก็ตามนะครับ แต่ทุกคนเห็นไหมสัดส่วนที่เยอะที่สุดคืออะไรนะครับ มีเงินอยู่ในบัญชีไม่เกิน ห้าหมื่น บาทครับอยู่ที่ แปดสิบแปด ล้านบัญชีนะครับ นั่นหมายความว่าเกิน แปดสิบหกเปอร์เซ็นต์ ของประชาประชาชนชาวไทยเลยนะ ที่มีเงินอยู่แค่ ต่ำกว่า ห้าหมื่น บาทนะครับ อันนี้ผมไม่ได้พูดถึงเรื่องของทรัพย์สินนะครับ เรื่องของอื่นๆเนาะ บางคนเนี่ยเงินเขามีไม่ถึง ห้าหมื่น หรอกนะครับ แต่เขามีทองเป็น สิบ บาท ยี่สิบ บาทก็เป็นไปได้นะครับ อันนี้เราเราไม่ได้พูดถึงมุมนั้นนะครับ เราพูดในมุมของว่าเนี่ยณสถิติของธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับเรามี แปดสิบหกเปอร์เซ็นต์ ที่มีเงินอยู่ในบัญชีต่ำกว่า ห้าหมื่น บาทนะครับ ทีนี้ผมก็ลองคำนวณดูครับว่า คนส่วนใหญ่ตรงนี้นะครับจะมีเงินอยู่ในบัญชีเนี่ยเฉลี่ยประมาณเท่าไหร่นะครับเราได้ข้อสรุปว่า ตรงนี้นะครับเงินเฉลี่ยต่อหนึ่งบัญชีนะครับผมก็เอาเงินฝากตรงนี้นะครับเงินฝากตรงนี้หน่วยเป็นล้านบาทนะครับหารด้วยจำนวนบัญชีนะครับ สี่แสนสามหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยสิบเจ็ด ล้านบาทเนาะหารด้วย แปดสิบแปด ล้านบัญชีตรงนี้นะครับหารออกมาตัวเลขที่ได้ก็คือว่าเราเนี่ยคนส่วนใหญ่นะครับจะมีเงินอยู่แค่ สี่พันเก้าร้อยห้าสิบห้า บาทจุดเก้าหนึ่งนะครับ มีอยู่แค่นี้เองในบัญชีนะครับเนี่ยผมเลยเอาค่านี้เป็นค่ากลางแล้วกันนะครับว่าเนื่องจากสถิติเรามีเนี่ยจากธนาคารแห่งประเทศไทยนะอัปเดตล่าสุด สิบ มิถุนายนปี หกสาม นะครับเราสรุปได้ว่าคนส่วนใหญ่จะมีเงินติดบัญชีเนี่ยประมาณนี้แหละไม่เกิน ห้าพัน ด้วยซ้ำนะครับผมจะเอาตัวเลขนี้ไปเป็นตัวเลขค่ากลางในการคำนวณในคลิปวันนี้แล้วกันนะครับแต่ว่าใครที่มากกว่านี้ไม่ไม่ไม่ต้องมาจัดกันนะครับไม่ต้องว่ากันเราก็เอาเงินที่เรามีในบัญชีเนี่ยไปคำนวณแล้วกันนะครับแต่ผมขอหาเหมือนกับค่ากลางแล้วกันว่าจะเอาอะไรไปคำนวณนะครับทีนี้หลังจากเรื่องของบัญชีเรารู้แล้วว่าคนในประเทศไทยเรามีเงินกันเท่าไหร่นะครับถัดไปผมมาชวนดูนี้ครับ ดอกเบี้ยเงินฝากครับอัปเดตล่าสุด ยี่สิบหก มิถุนายนปี หกสาม เลยนะครับ อันนี้เป็นธนาคารนะครับฝั่งซ้ายธนาคารนี่ก็เอาหลักๆเนาะธนาคารที่จดทะเบียนในประเทศไทยหลักๆเลยธนาคารกรุงเทพกรุงไทยกสิกรไทยพาณิชย์กรุงศรีนะครับมีทหารไทยด้วย ยู โอ บี ซี ไอ เอ็ม บี Standard Chartered ธนาชาติ Tisco เมกะสากลพาณิชย์นะครับเกียรตินาคินแลนด์แอนด์เฮาส์ ไอ ซี บี ซี นะครับไทยเครดิตเพื่อรายย่อยแล้วก็ธนาคารแห่งประเทศจีนนะครับเอาแค่ตรงนี้พอนะ list จริงๆเนี่ยมันมีมากกว่านี้นะครับเอาบัญชีออมทรัพย์ก่อนเลยนะครับธนาคารใหญ่ๆนะครับที่เป็น top top ของประเทศเนี่ยจะอยู่ที่ ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีเท่านั้นแล้วนะครับแต่มีทหารไทยตัวนี้นะครับเหลือแค่ ศูนย์จุดหนึ่งสองห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วนะถือว่าน้อยลงไปมากเลยนะครับเท่ากับถ้าสมมตินะผมมีเงินหนึ่งร้อยบาทเนี่ยผมจะได้อยู่แค่สลึงเดียวครับคือมันน้อยมากน้อยจนไม่รู้จะน้อยยังไงแล้วนะครับทีนี้ถ้าเกิดเรามีเงินหนึ่งล้านบาทนะครับฝากบัญชีไปหนึ่งปีเนี่ยนะครับผมจะได้เงินอยู่แค่ สองพันห้าร้อย บาทเท่านั้น มันน้อยจนไม่รู้จะน้อยยังไงจริงๆแล้วนะครับแล้วถ้าเกิดเป็นธนาคารที่เป็นอาจจะเป็น tier ที่ลงมาหน่อยนะครับคนใช้งานน้อยหน่อยวงเงินที่เขามีน้อยหน่อยนะครับเขายังให้ดอกเบี้ยอยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่งสองห้า จนถึง ศูนย์จุดสี่ นะครับหรืออย่าง Tisco มีสูงสุดถึง สองเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ว่ามันก็จะมีเงื่อนไขที่มากกว่าเนาะอาจจะต้องฝากเงินเกินล้านสิบล้านยี่สิบล้านอะไรก็ว่ากันไปนะครับเกียรตินาคินยังมี ศูนย์จุดห้า อยู่นะครับ Land and House ก็ ศูนย์จุดสองห้า เหมือนกับคนอื่นเลยนะครับก็ยังมีบางที่ที่ให้เยอะนะครับทีนี้เรื่องของฝากประจำบ้างนะครับเมื่อกี้ฝากออมทรัพย์ไปแล้วเดี๋ยวขออธิบายนิดนึงเผื่อคนไม่เข้าใจนะครับเงินที่เป็นฝากออมทรัพย์เนี่ยหมายความว่าเราสามารถที่จะฝากเงินกี่ครั้งก็ได้นะครับไม่ไม่ต้องแบบว่ามี กำหนดนะว่าทุกเดือนต้องฝากหนึ่งครั้งนะครับไม่มีนะออมทรัพย์คือฝากเมื่อไหร่ก็ได้ถอนเมื่อไหร่ก็ได้นะครับส่วนการฝากประจำนะครับจำเป็นจะต้องฝากเนี่ยทุกๆเดือนนะครับแล้วแต่กำหนดเนาะบางที่เขาก็จะมีกำหนดขั้นต่ำด้วยว่าหนึ่งเดือนต้องฝากเท่าไหร่นะครับทีนี้มันก็จะมีอยู่ครับว่ากำหนดสามเดือนหกเดือนสิบสองเดือนยี่สิบสี่เดือนนะครับเพื่อให้มันง่ายผมขอดูที่สิบสองเดือนเลยละกันนะครับเทียบเป็นเปอร์เซ็นต์ต่อปีไปมันจะได้ง่ายนะครับเขาบอกว่าเปอร์เซ็นต์ต่อปีเนี่ยปัจจุบันนะครับธนาคารส่วนใหญ่ให้อยู่ที่ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับมันเท่ากับการเอ่อเปอร์เซ็นต์ของออมทรัพย์เนี่ยเมื่อประมาณสัก สองถึงสาม เดือนที่แล้วก่อนช่วงโควิด สิบเก้า นะครับแล้วก็มีบางธนาคารอย่างกสิกรเหลือ ศูนย์จุดสี่ห้า แล้วนะแล้วก็ทหารไทยตรงนี้จะเยอะหน่อย ศูนย์จุดแปดห้า นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาพยายามบีบไม่ให้คนฝากออมทรัพย์ครับพยายามบีบให้คนไปฝากเป็นประจำแทนนะครับหลายๆที่ก็เป็นแบบนั้นนะครับการฝากประจำเนี่ยมันหมายความว่าธนาคารจะมีเงินเข้ามาตลอดนะครับแล้วก็มีเงินในการไปบริหารไปจัดการให้ดอกเบี้ยมันมากเนาะก็เป็นเป็นเป็นในมุมของการบริหารของเขานะครับบางที่ยังมี หนึ่งจุดสองเปอร์เซ็นต์ ยังพอหาได้นะครับ หนึ่งจุดสอง น่าจะเยอะสุดแล้ว หนึ่งจุดสองห้า นะครับเยอะที่สุดแล้วนะครับแต่ทำให้เราเห็นว่าอะไรครับหลังโควิด สิบเก้า ทำไมดอกเบี้ยเงินฝากทั้งออมทรัพย์ทั้งประจำเนี่ยมันลดเหลืออยู่แค่นี้เองนะครับพอเศรษฐกิจมันไม่ดีนะครับเงินไม่หมุนเวียนนะครับเขาต้องบีบทุกวิถีทางให้คนเอาเงินออกมาใช้นะครับดอกเบี้ยเงินกู้มันจะถูกลงไปด้วยนะครับนั่นหมายความว่าคนต้องเริ่มเอาเงินไปกู้ไปทำไปซื้อรถซื้อบ้านนะครับไปทำให้มันมีความหมุนเวียนตรงนั้นนะครับในภาคเศรษฐกิจเหมือนกันครับเขาจะต้องให้มันกู้ได้ถูกถูกไหมดอกเบี้ยถูกเขาจะกู้ได้ถูกเขาก็เอาไปผลิตทำอุตสาหกรรมทำอะไรให้มันเกิดกำไรแล้วก็ให้เงินหมุนเวียนภายในประเทศนะครับแต่สิ่งที่มันไม่ดีคือว่าดอกเบี้ยเงินฝากมันก็ลดไปด้วยนะครับมันทำให้แบบเงินมันกลายเป็นว่ามันจะค่อยๆด้อยค่าไปเรื่อยๆนะครับก็ยังดีนะว่าประเทศไทยตอนนี้นะครับเรื่องของเงินเฟ้อเนี่ยมันติดลบนะครับหรือเราเรียกว่าเงินฝืดนั่นแหละนะครับมันเลยทำให้ดอกเบี้ยเท่านี้มันก็ยังชนะเงินเฟ้อแหละนะครับแต่ถามจริงๆชอบหรือเปล่าเงินฝากน้อยแบบนี้ชอบกันเหรอนะครับเป็นผมผมก็ไม่ชอบนะครับทิ้งเงินไว้เป็นล้านได้เงินอยู่แค่ สองพันห้าร้อย ต่อปีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยมาเป็นที่มาของคลิปนี้นะครับว่าผมก็จะหาช่องทางครับว่าไอ้พวกเงินฝากพวกนี้มันยังมีช่องทางที่ทำกำไรหรือดอกเบี้ยได้มากกว่านี้อีกนะครับอันนี้ผมก็เลย list มาคร่าวๆว่าถ้าเป็นออมทรัพย์นะค่าเฉลี่ยอยู่ที่ ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับส่วนการฝากประจำหนึ่งปีสิบสองเดือนนะครับก็อยู่ที่ ศูนย์จุดห้า ต่อปีละกันนะครับก็เป็นการเอาคร่าวๆเอาค่าเฉลี่ยเนาะไม่ได้มาหารกันแต่ว่าก็เอาที่หลักๆและกันธนาคารหลักๆที่คนใช้งานนะครับทีนี้ผมเลยพามาคำนวณเงินฝากกันดีกว่าว่าดอกเบี้ยในแต่ละแบบเนี่ยเป็นยังไงนะครับผมก็ใช้จำนวนเงินต้นเนี่ยเท่ากับค่าเฉลี่ยเมื่อกี้แหละ สี่พันเก้าร้อยห้าสิบห้าจุดเก้าหนึ่ง บาทนะครับค่าเฉลี่ยของเงินฝากบัญชีออมทรัพย์ ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับคำนวณออกมาได้เราจะได้ดอกเบี้ย สิบสองบาทสามสิบเก้า ครับโอ้โห <laughs> เครียดเลยไหมครับ เห็นตัวเลขนี้ สิบสองจุดสามเก้า บาทต่อปีนะครับ น้อยมากๆ ถ้าเป็นฝากประจำหนึ่งปีล่ะนะครับ จริงๆฝากประจำเนี่ยอาจจะตรงนี้ไม่ได้เนาะ ผมไม่แน่ใจว่าเขาก็ต้องมีข้อกำหนดแหละ ห้าร้อย บาทหรือ หนึ่งพัน บาทหรือ สองพัน บาทต่อเดือนนะครับ แต่อันนี้เอาแบบง่ายๆ คำนวณกันตรงไปตรงมานะครับ มันก็คือเบิ้ลของบัญชีออมทรัพย์มานั่นแหละนะครับ ได้ ยี่สิบสี่จุดเจ็ด บาทต่อปี ซื้อกับข้าวยังไม่ได้เลยนะครับ บอกเลยว่าเงินเข้าบัญชีนี่เขินเลยนะครับ ว่าไม่รู้จะถอนยังไงเลยด้วยซ้ำนะครับ ถ้าใครไม่มีเงินอยู่ในบัญชีนี่กด เอ ที เอ็ม ไม่ได้ด้วยนะเนี่ย เออ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันต่ำมากๆนะครับ ผมเลยจะพาไปรู้จักกับอีกสิ่งหนึ่งครับ ที่มันถูกกฎหมายนะ บอกก่อนว่ามันถูกกฎหมายแล้วมันสามารถเอาไปลงทุนเพื่อให้ได้ดอกเบี้ยที่มากกว่าได้จริงๆนะครับ นั่นก็คือตัวบัญชีออมทรัพย์แบบดิจิทัลนะครับ หรือบางคนเขาก็เรียกว่าบัญชีออมทรัพย์แบบอิเล็กทรอนิกส์นะครับ หรือจะเรียกอีกแบบหนึ่งก็ได้นะครับ เรียกว่าบัญชีออมทรัพย์แบบไม่มีสมุดบัญชีเงินฝากก็ได้นะครับ หรือเราจะเรียกอีกแบบนึงบัญชีออมทรัพย์แบบดอกเบี้ยสูงนะครับ อันนี้แล้วแต่ธนาคารเลยนะว่าเขาจะตั้งชื่อบัญชีของเขาอย่างไรนะครับ ก็มีหลักๆมีอยู่สี่ประเภทนี้นะครับอ่ะผมทำตารางนี้มาให้เทียบของทุกธนาคารที่ผมพอจะมีข้อมูลอยู่นะครับ ก็น่าจะประมาณสิบธนาคารนะครับ ก็ตัวแรกนะครับที่ผม list มา อันนี้ผมขอ list จากดอกเบี้ยต่อปีก่อนนะ แต่เดี๋ยวผมจะมีเงื่อนไขบอกครับว่าดอกเบี้ยที่จะได้เท่านั้นเนี่ยมันจะต้องฝากเงินจำนวนเท่าไหร่นะครับ ตัวแรกคือ Tisco My Saving นะครับ ตัวนี้ดอกเบี้ยต่อปีเนี่ยเขาเคลมอยู่ที่สูงสุด สองเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับ การเปิดบัญชีขั้นต่ำใช้เงิน หนึ่งพัน บาทนะครับ แต่ลองดูเงื่อนไขกันหน่อยนะครับ เงื่อนไขเนี่ยการที่จะได้ สองเปอร์เซ็นต์ ต่อปีเนี่ยเงินฝากต้องอยู่ในช่วงของ ห้าหมื่น ถึง หนึ่งแสน บาทนะครับ ผมขอไล่แบบนี้ เราถ้าเกิดเราฝากตั้งแต่ หนึ่ง บาทจนถึง ห้าหมื่น บาทเนี่ยเราจะได้อยู่แค่ ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ มากกว่าบัญชีออมทรัพย์นิดหน่อยนะครับ แต่ถ้าเกิดเมื่อไหร่ที่มันเป็น ห้าหมื่น แล้วก็ หนึ่ง บาทนะครับ จนถึง หนึ่งแสน บาทเนี่ยเราถึงจะได้ สองเปอร์เซ็นต์ ที่เขาเคลมไว้นะ เพราะฉะนั้นต้องเข้าใจเงื่อนไขตรงนี้ด้วยนะครับ หลังจากนั้น หนึ่งแสน ถึง หนึ่งล้านนะครับ หนึ่งจุดหนึ่งห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ หนึ่ง ล้านขึ้นไปเหลือ ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้เป็นของ Tisco My Savings นะครับ อันที่สอง บัญชี Digital ซี ไอ เอ็ม บี ไทยนะครับ ดอกเบี้ยต่อปีอยู่ที่ สองเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันเลยนะครับ สูงสุดเนาะ ขั้นต่ำนะครับ ก็ หนึ่ง บาทก็เปิดบัญชีได้แล้วนะครับ เงื่อนไขล่ะ ศูนย์จุดสามศูนย์ นะครับ เปอร์เซ็นต์ต่อปีเมื่อเงิน หนึ่ง บาทจนถึง หนึ่งหมื่น บาทนะครับ ก็อาจจะย่อมลงมาหน่อยจาก Tisco นะครับ สองเปอร์เซ็นต์ เมื่อ สิบ สิบ เค ก็คือ หนึ่งหมื่น นะครับ จนถึง ห้าสิบ เค คือ ห้าหมื่น บาทนะครับ ตัวนี้มันก็จะทำให้ช่วงตรงนี้มันมันสั้นลงเนาะ คนที่มีเงินประมาณ หมื่นหนึ่ง ก็เริ่มที่จะได้ดอกเบี้ย สองเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ ก็อาจจะเหมาะสมกว่าตัว Tisco นิดหนึ่งนะครับ ทีนี้หนึ่งถ้าเกิด ห้าหมื่น ขึ้นไปจนถึง หนึ่งแสน นะครับ ได้ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ หนึ่งแสน ขึ้นไป ได้อยู่ที่ ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพราะฉะนั้นจะเข้าเงื่อนไข สองเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเงินต้องอยู่ในช่วง หนึ่งหมื่น ถึง ห้าหมื่น บาทนะครับ นั่นหมายความว่าถ้าเราฝากเงิน ห้าหมื่น บาทนะ เวลาคำนวณดอกเบี้ยนะครับ เขาจะคิดว่า หนึ่งหมื่น บาทแรกเนี่ยคิดที่ ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ หนึ่งหมื่นหนึ่ง บาทจนถึง ห้าหมื่น บาทจะเป็น สองเปอร์เซ็นต์ นะครับ เราก็ต้องเอาค่าตรงนี้มาหารเฉลี่ยกันเนี่ย สุดท้ายแล้วมันไม่ได้ สองเปอร์เซ็นต์ หรอกครับ เพราะมันโดนไอ้ ศูนย์จุดสาม เนี่ยดึงมาด้วยนะครับ ก็เอาเป็นว่าเข้าใจแบบนี้ก่อน มันเป็นเรื่องของ marketing word นะครับ ที่เขาจะพูดว่าดอกเบี้ยสูงสุด สองเปอร์เซ็นต์ นะครับ นี่ก็เป็นเรื่องของ marketing หรือการโฆษณาเพื่อที่จะให้ได้มาซึ่งแบบยอดของคนที่มาฝากเงินนะครับ แต่เราต้องเข้าใจเงื่อนไขดีๆว่า สองเปอร์เซ็นต์ เนี่ย มันไม่ใช่ตั้งแต่บาทแรกนะครับ ทีนี้ตัวที่สามนะครับ มี Saving by ที เอ็ม บี นะครับ ตัวนี้ถือว่าเป็นน่าจะเป็นผู้บุกเบิกเลยนะครับ ในตลาดของบัญชีออมทรัพย์แบบดิจิทัลนะครับ ก็คือแบบไม่มีสมุดบัญชีนั่นแหละนะครับตัวมีเนี่ยนะครับที่ออกมาเนี่ยเขาเคลมเลย หนึ่งจุดหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไม่มีขั้นต่ำในการเปิดบัญชี และไม่มีกำหนดยอดเงินฝากซะด้วยนะครับ นั่นหมายความว่า หนึ่ง บาทขึ้นไปเนี่ยได้ หนึ่งจุดหกเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเงื่อนไขของเขาจะเร้าใจที่สุดแล้วนะครับ ตัวถัดไปนะครับ เค อี Saving ของธนาคารกสิกรไทยนะครับ เคลมไว้ที่ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ ไม่มีขั้นต่ำในการเปิดบัญชีนะครับ ทีนี้ลองมาดูเงื่อนไขกันหน่อยเขาบอกว่าจะได้ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีเนี่ยตั้งแต่ หนึ่ง บาทแรกจนถึง หนึ่งแสน บาท โอ้ เริ่มดีขึ้นแล้วนะครับ เริ่มแบบดีขึ้นเพราะว่ามันเริ่มไม่มีเงื่อนไขแบบ สอง ตัวบนแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ตัวนี้ก็ได้ตั้งแต่ หนึ่ง บาทแรกเลยนะครับ ทีนี้มันจะลดเหลือ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีเมื่อมันเกิน หนึ่งแสน บาทนะครับ ก็ยังถือว่าดีนะ เพราะว่าออมทรัพย์ทั่วไปเนี่ยมันได้อยู่แค่ ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ เองนะครับทีนี้ตัวถัดไปครับ Easy Saving by เอส ซี บี นะครับ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เหมือนกสิกรเลยนะครับ มี ห้าร้อย บาทเป็นขั้นต่ำในการเปิดบัญชีนะครับ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ตั้งแต่ หนึ่ง บาทจนถึง ห้า ล้าน อ่า เอาแล้ว เอาแล้ว ดีขึ้นเรื่อยๆนะครับ มันทำขยายช่วงว่าคนที่มีเงิน ห้า ล้านบาทเนี่ย ก็สามารถที่จะเอา หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ fix แบบนี้ได้นะครับ แล้วก็ถ้าเกิน ห้า ล้านบาทจะเหลือ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ต่อไปนะครับ ชื่อบัญชีมีแต่ได้ออนไลน์นะครับ ของกรุงศรีเนาะ หรือว่าเบนั่นเองนะครับ ดอกเบี้ยสูงสุดจะอยู่ที่ หนึ่งจุดสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไม่มีขั้นต่ำในการเปิดบัญชีนะครับ ได้ตั้งแต่ หนึ่ง บาทจนถึง หนึ่งแสน เนี่ยได้ หนึ่งจุดสาม เลยนะครับ หนึ่งแสน บาทจนถึง ห้าสิบ ล้าน จะอยู่ที่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ ห้าสิบ ล้านบาทขึ้นไป ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับตัวถัดไป ที เอ็ม บี No Fix นะครับ หนึ่งจุดสามศูนย์เปอร์เซ็นต์ ไม่มีขั้นต่ำในการเปิดบัญชีนะครับ ได้ หนึ่งจุดสามเปอร์เซ็นต์ ตั้งแต่ หนึ่ง บาทจนถึง ห้าสิบ ล้านเลยนะครับ แล้วก็ ห้าสิบ ล้านขึ้นไปจะเหลือ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่มีเงื่อนไขพิเศษครับ ต้องใช้ตัว ที เอ็ม บี All Free เนี่ย อย่างน้อย ห้า ครั้งต่อเดือน หรือมีเงินฝาก สอง ล้านบาทขึ้นไป อันนี้เป็นเงื่อนไขนะครับ ถ้าไม่เข้าเงื่อนไขเนี้ยจะถูกลดตัวดอกเบี้ยนะครับ ไปเท่ากับบัญชีเงินฝากออมทรัพย์ทั่วไปเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้มีเงื่อนไขที่ต้องระวังด้วยนะครับ ต่อไปเป็น ที เอ็ม อาร์ ดับเบิลยู นะครับ หรือ Tomorrow Saving by ยู โอ บี นะครับ ก็จะเป็นบัตรที่แบบมีลูกเล่นค่อนข้างเยอะนะครับ ได้ดอกเบี้ยอยู่ที่ หนึ่งจุดสามเปอร์เซ็นต์ ไม่มีกำหนดขั้นต่ำนะครับ ตัวนี้จริงๆเมื่อก่อนเขา หนึ่งจุดห้า มั้งผมจำไม่ผิดนะครับ เพิ่งลดลงมาเลยนะครับ ก็ไม่มีกำหนดยอดเงินฝากนะครับ ก็ หนึ่งจุดสาม ตั้งแต่ หนึ่ง บาทแรกเลยนะครับ ตัวถัดไป e-saving by ธนชาตินะครับ หนึ่งจุดสามศูนย์เปอร์เซ็นต์ เหมือนกันนะครับ ไม่มีขั้นต่ำได้ตั้งแต่ หนึ่ง บาทแรกจนถึง ห้า ล้านบาทนะครับ แล้วก็ ห้า ล้านบาทขึ้นไปเหลือ ศูนย์จุดสาม เหลือ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับ อันถัดไปของธอสนะครับ ชื่อ Happy Home นะครับ ได้ดอกเบี้ยอยู่ที่ หนึ่งจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ มีการกำหนดขั้นต่ำอยู่ที่ ห้าร้อย บาทนะครับ ได้ตั้งแต่ หนึ่ง บาทจนถึง หนึ่ง ล้านบาทเนี่ย ได้ดอกเบี้ย หนึ่งจุดหนึ่งศูนย์เปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับ ส่วนที่เกิน หนึ่ง ล้านบาทจะอยู่ที่ ศูนย์จุดสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนตัวสุดท้าย เค เค Saving Plus นะครับ โดยเกียรตินาคินนะครับ หรือ เค เค พี เนาะ ก็ดอกเบี้ยจะอยู่ที่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ การเปิดบัญชีขั้นต่ำใช้เงิน หนึ่งพัน บาทนะครับ ก็ตั้งแต่ หนึ่ง บาทจนถึง ห้าแสน เนี่ย จะได้อยู่ที่ ห้าสิบ สตางค์นะครับ แล้วถ้าเกิด ห้าแสน จนถึง หนึ่ง ล้าน จะได้อยู่ที่ ศูนย์จุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ถ้าจะได้ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ อย่างที่เขาเคลมไว้นะครับ ต้องเงิน หนึ่ง ล้านบาทจนถึง สิบ ล้านบาทนะครับและเมื่อเงินเกิน สิบ ล้านบาทจะถูกลดดอกเบี้ยเหลือ ศูนย์จุดห้า นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย แต่ละเจ้าจะมีเงื่อนไขไม่เหมือนกันนะครับ แล้วเราจะเห็นว่าดอกเบี้ยต่อปีไม่เท่ากัน เอ่อ เงื่อนไขการเปิดบัญชีเนี่ยใช้เงินขั้นต่ำไม่เท่ากันนะครับ รวมถึงเงื่อนไขที่จะได้ดอกเบี้ยสูงสุดที่เขาเคลมเนี่ย มันหลากหลายมากเลยนะครับ บางคนฟังตรงนี้แล้วโอ้โหเยอะไปหมดเลยเลือกอะไรดีนะครับ ไม่ต้องห่วงครับ ไดอารี่การเงินจัดให้ทุกอย่างอยู่แล้วนะครับ ผมทำสรุปอันนี้มา Top Pick Up ครับ by Diary การเงินไปเลยว่าบัญชีออมทรัพย์แบบดิจิตอลนะครับ ผมบอกเลยว่า หนึ่ง สอง สาม เอา สาม อันดับนะครับ แต่มันมี สี่ เจ้าเนาะ ผมก็ list มาให้ครับ อันนี้คือจุดที่น่าสนใจที่สุดแล้วนะครับ ตัวแรกรางวัลชนะเลิศเหรียญทองเลยนะครับ ก็คือ Me Save by ที เอ็ม บี นะครับ หรือชื่อเก่าก็คือ Me by ที เอ็ม บี นั่นแหละนะครับ ดอกเบี้ย หนึ่งจุดหกเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับข้อดีของเขาคือไม่กำหนดยอดเงินฝากครับ ไม่ต้องมีเงื่อนไขขั้นบันไดใดๆเลยนะครับ สามารถได้ตั้งแต่ หนึ่ง บาทแรกเนี่ยเอาไปเลย หนึ่งจุดหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันดับที่สองครับ Easy Saving by เอส ซี บี นะครับ ข้อดีของเขาคือว่า หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยได้ตั้งแต่ หนึ่ง บาทจนถึง ห้า ล้านบาทนะครับ สำหรับคนที่ชอบแบบแอปพลิเคชันของเขามันค่อนข้างดีและใช้งานง่ายนะครับ ก็เป็นตัวนี้นะครับ Easy Saving by เอส ซี บี นะครับตัวที่ตามมาติดๆเป็นอันดับสามนะครับ ก็คือของกสิกร เค อี Saving นะครับ ข้อดีก็คือมันได้ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าข้อเสียคือมัน limit แค่ หนึ่งแสน บาทเท่านั้นนะครับ เกิน หนึ่งแสน แล้วเหลือ ศูนย์จุดห้า นะครับ ตัวนี้ก็สำหรับคนที่มีเงินเกิน หนึ่งแสน เนี่ย ก็อาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ ก็ขยับไปเป็น เอส ซี บี หรือขยับไปเป็น มีเลยดีกว่านะครับ แต่ถ้าเกิดใครที่วงเงินในบัญชีเนี่ยไม่เกินแสนนึงนะครับ ก็สองตัวนี้มันมีค่าเท่ากันนะครับเพราะว่าใช้เงินไม่เกินแสนหนึ่งมันก็ได้ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เท่ากันอยู่แล้วนะครับตัวสุดท้ายนะครับแต่ยังอยู่ในอันดับสามเหมือนกันนะครับก็คือบัญชีดิจิทัลนะครับ ซี ไอ เอ็ม บี ไทยเนาะให้ดอกเบี้ย สองเปอร์เซ็นต์ จริงๆมันดูเหมือนเยอะนะครับแต่อย่างที่บอกเงื่อนไขที่จะได้ สองเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันต้องมีเงินอยู่ในช่วงของ หมื่นหนึ่ง จนถึง ห้าหมื่น นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะถูก ศูนย์จุดสาม ตรงนี้ใน หนึ่งหมื่น บาทแรกเนี่ยไปดึงนะครับพอดึงออกมาแล้วเนี่ยนะครับลองคำนวณดูแล้วมันก็จะดึงดึงกันไปนิดนึงเนาะพอคำนวณออกมานะครับสมมุติเราฝากเงิน ห้าหมื่น บาทเลยแล้วกันนะครับดอกเบี้ยเฉลี่ยมันจะออกมาเหลืออยู่ที่ หนึ่งจุดหกหกเปอร์เซ็นต์ นะครับตัวนี้ก็ถามว่าดีไหมก็ก็ถือว่าใช้ได้นะครับจริงๆเนี่ยจะดันขึ้นไปเป็นเบอร์หนึ่งเลยก็ได้เพราะว่าให้ดอกเบี้ยสูงสุดนะครับแต่อย่างว่าคือถ้าเกิดใครมีเงินที่เกิน ห้าหมื่น บาทปุ๊บเนี่ยมันจะไม่คุ้มทันทีเพราะว่าจะถูกลดดอกเบี้ยไปเป็น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับหรือถ้าเกิดมีเกิน หนึ่งแสน มันอยู่ที่ ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมให้ลำดับที่สามเนี่ยเท่ากับกสิกรเพราะว่าเงื่อนไขมันเยอะเกินไปนะครับคนที่มีเงินเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดใครที่มีเงินแบบเกิน ห้าหมื่น หรืออะไรเงี้ยนะครับมันต้องมานั่งคำนวณนะครับว่าจะดีหรือไม่ดีมันสู้สามอันดับแรกไม่ได้ว่ากำหนดเป็นช่วงชัดเจนนะครับแล้วก็ให้ตั้งแต่หนึ่งบาทแรกไปเลยโอเคทีนี้นะครับผมก็เลยทำเปรียบเทียบให้ว่าถ้าเกิดมาลงทุนผ่านทั้งสี่ตัวนี้นะครับเทียบกับเงินฝากประจำหรือว่าเทียบกับเงินออมทรัพย์ประจำออมทรัพย์แบบปกติเนี่ยนะครับมันเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับนี่เป็นหน้านี้เลยนะครับก็ หนึ่งจุดหกเปอร์เซ็นต์ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ สองเปอร์เซ็นต์ ของอันนี้จะมีเงื่อนไขนะครับผมก็เลยจะให้ดูว่าถ้าเกิดเราใช้เงินต้นเดียวกัน สี่พันเก้าร้อยห้าสิบห้าจุดเก้าหนึ่ง บาทเนี่ยนะครับดอกเบี้ยที่จะได้จากมีเซฟนะครับจะอยู่ที่เจ็ดสิบเก้าโอ้โหนี่เป็นไงเทียบกับออมทรัพย์ปกตินะบวกมาต้องหกสิบหกบาทนะครับอย่างน้อยซื้อข้าวได้แล้วนะครับถ้าเกิดไปเทียบกับฝากประจำห้าสิบสี่บาทบวกมานะก็ยังไปซื้อข้าวได้นะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้ก็วินไปเลยนะครับทีนี้ถ้าเกิดเป็นแบบของสองตัวนี้นะครับตัว Easy นะครับกับตัว เค อี Saving นะครับจะได้เท่ากันที่ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือ เจ็ดสิบสี่จุดสามสี่ บาทต่อปีนะครับด้วยเงินต้นประมาณเกือบๆ ห้าพัน นะครับก็จะชนะออมทรัพย์แบบปกติอยู่เกือบๆหกสิบสอง บาทนะครับแล้วก็ชนะฝากประจำเนี่ยอยู่ประมาณห้าสิบ บาทนะครับก็ยังไงมันก็ยังชนะนะครับส่วนถ้าเกิดเป็นบัญชีดิจิทัล ซี ไอ เอ็ม บี ไทยนะครับถ้าเกิดใช้วงเงินแค่ ห้าพัน บาทเป็นเงินต้นเนี่ยนะครับเราจะได้ดอกเบี้ยแค่ สิบสี่จุดแปดเจ็ด บาทเท่านั้นนะครับเพราะว่าหนึ่งบาทจนถึง หมื่น บาทแรกเนี่ยนะครับเราจะได้ดอกเบี้ยเพียง ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเทียบกับออมทรัพย์ปกติมันยังชนะนะยังมากกว่าสองบาทนะครับแต่ถ้าไปเทียบกับฝากประจำนะครับผลตอบแทนมันจะน้อยกว่าลบ เก้าจุดเก้าหนึ่ง บาทเท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดมีเงินไม่มากนะครับหลักพันเนี่ยผมเชียร์ให้ไปทาง มีเซฟ ของ ที เอ็ม บี นะครับแต่เมื่อไหร่ที่มีเงินเยอะๆหน่อยนะครับ มีเซฟ ก็ยังตอบโจทย์ได้ดีที่สุดนะครับแต่ถ้าเกิดรองลงมาถ้าเกิดใครที่ใช้ธนาคารหลักเป็นแบบกสิกรหรือเป็นทาง เอส ซี บี นะครับก็สองตัวนี้ก็ยังเหมาะสมนะครับส่วน Digital ซี ไอ เอ็ม บี นะครับผมว่ามันจะ work ที่สุดถ้าเงินไม่เกิน ห้าหมื่น ถ้ามันเกิน ห้าหมื่น แล้วเนี่ยเงื่อนไขมันก็จะเยอะนิดหนึ่งนะครับก็ ต้องไปทำความเข้าใจตรงนั้นมากยิ่งขึ้นนะครับ ทีนี้ก่อนจากกันครับ ผมขอฝากไว้อย่างหนึ่งสำหรับคนที่มีตังค่อนข้างเยอะนะครับ นั่นก็คือ ดอกเบี้ยเงินฝากหากเกิน สองหมื่น บาทนะครับ รวมทุกธนาคารนะครับในชื่อของคุณเนาะ จะเสียภาษีหักหน้าที่จ่าย สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพราะฉะนั้นระวังด้วยนะครับ ผมเคยคำนวณอยู่ครับ ถ้าประมาณสัก หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเราจะมีเงินฝากเงินต้นนะ ไม่เกินล้านสามกว่าๆเนี่ยนะครับ เกินเมื่อไหร่เนี่ยมันได้ดอกเบี้ยเกิน สองหมื่น บาทแน่นอนนะครับ จะโดนเสียภาษีหักหน้าที่จ่าย สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าเราเป็นบุคคลที่ไม่ได้มีงานทำนะครับ คือดอกเบี้ยเนี่ยคือคือคือรายได้เนี่ยนะครับไม่เกินตามที่ภาษีกำหนดขั้นบันไดไว้นะครับเราสามารถไปเคลมขอคืนได้นะครับ แต่เมื่อไหร่ที่เรามีรายได้นะครับ แล้วฐานภาษีเราเยอะเนี่ย เราก็ใช้สิทธิ์ในการไม่ยื่นเพื่อที่จะไม่ต้องเอาไปคิดขั้นบันไดก็ได้นะครับ แต่ถ้าเกิดจะยื่นไปคิดขั้นบันไดเนี่ย เราอาจจะเสียภาษีมากกว่าเดิมนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็อาจจะไม่แนะนำเนาะ แต่ถ้าเว้นว่าใครฐานภาษีเนี่ยหลังจากหักค่าใช้จ่ายแล้วมันต่ำกว่า สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับควรจะเอาดอกเบี้ยไปยื่นเพื่อขอเคลมภาษีคืนนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็อันนี้ฝากไว้ครับสำหรับเรื่องของเงินฝากเนาะ มันจะมีเรื่องของภาษีหักหน้าที่จ่ายเพิ่มเข้ามาแล้วด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นในมุมมองนะครับ ใครที่มีดอกเบี้ยเกิน สองหมื่น บาทนะครับ ถ้าสมมุติเราบอกว่า หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยโดนไป สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็เหลือ หนึ่งจุดสองห้า นะครับ ถ้าเกิดเป็น หนึ่งจุดหก ก็จะเหลือประมาณสัก หนึ่งจุดสาม นะครับ ถ้าใครอยากได้มากกว่านี้โดยที่ไม่ต้องเสียภาษีนะครับลองไปมองเป็นกองทุนรวมตลาดเงิน หรือกองทุนรวมตราสารหนี้นะครับ สามารถใช้ตรงนั้นในการเพิ่มรายได้หรือว่าเพิ่มกำไรนะครับมากขึ้นได้ แต่อย่าลืมกองทุนรวมตราสารหนี้ กองทุนรวมตลาดเงิน ไม่คุ้มครองเงินต้นนะครับ แล้วก็ไม่การันตีผลตอบแทนนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องแบ่งให้ดีนะ มันมีความเสี่ยงมากกว่า มันก็มีโอกาสที่จะได้กำไรหรือขาดทุนมากกว่าด้วยนะครับ เป็นไงครับ จบไปแล้วได้ประโยชน์ไหมผมว่าน่าจะได้ประโยชน์แล้วก็บอกเลยนะครับว่าตั้งแต่ผมรู้จักตัวออมทรัพย์ดิจิตอลมาเนี่ยนะครับ ผมฝากมาแล้วเนี่ยเอ่อเกินครึ่งปีได้แล้วนะครับ ตัวผมเองผมลงทุนตรงนี้ด้วยเงินตรงนี้นะครับ ก็คือเมื่อก่อนเนี่ยผมไปพักเงินด้วยกองทุนรวมตลาดเงินต่างๆนะครับ ทีนี้กองทุนรวมตลาดเงินเนี่ยข้อดีของมันคือว่ามันไม่มีเรื่องของภาษีนะครับ กรณีเรามีเงินฝากแบบหลักล้านนะครับ แต่ทีนี้ข้อเสียของมันก็คือว่าหนึ่งมันไม่ได้การันตีผลตอบแทนนะครับ สองคือไม่มีการคุ้มครองเงินต้นนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยตระกูลออมทรัพย์พวกนี้เข้ามาช่วยได้เยอะมากเลยนะครับ ที่ว่าใครมีเงินเอาไปพักไว้เนี่ยก็สามารถได้ดอกเบี้ยที่ค่อนข้างดีนะครับ แต่อีกข้อเสียหนึ่งนะครับ ดอกเบี้ยของพวกออมทรัพย์พวกนี้นะครับมีสองประเภท คือจ่ายปีละสองครั้งเนาะ เดือนหกกับเดือนสิบสองนะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นแบบนี้ กับอีกแบบนึงนะครับ บางเจ้าเขาจ่ายทุกเดือนนะครับ นี่ก็ลองไปดูเงื่อนไขลึกๆแล้วกันนะครับ ว่าเขาจ่ายยังไงนะครับ แต่ถ้าเป็นกองทุนรวมตลาดเงินนะครับ ตัวกำไรผมเนี่ยมันจะอัปเดตทุกวันนะครับ เพราะฉะนั้นผมขายวันไหนผมได้กำไรทันทีนะครับ นี่ก็เป็นข้อแตกต่างนิดหน่อยแล้วกันนะครับ ทีนี้ เอ่อผมเชื่อเลยว่าหลายคนที่มาดูคลิปนี้ยังไม่รู้จักเนาะตัวออมทรัพย์ที่เป็นแบบดิจิทัลแบบนี้นะครับก็หวังว่าจะเอาไปเลือกใช้กันได้นะครับแล้วก็ใครที่จะเอาไปพักเงินสำหรับการลงทุนหรือใครจะเก็บเงินเนี่ยสำหรับเอาไปแต่งงานเลี้ยงลูกหรือว่าจะเอาไปจัดงานนู่นนี่นั่นนะครับหรือแม้กระทั่งจะซื้อของผ่อนคอนโดผ่อนบ้านเป็นค่าเล่าเรียนนะครับสามารถเอามาพักเงินไว้ในนี้ได้แล้วได้ดอกเบี้ยที่ดีกว่าต้องเยอะนะครับเพราะอย่างเนี่ยที่แนะนำนะครับตัวที่ดีที่สุดนะครับมี Save by ที เอ็ม บี ใช่ไหมก็ได้ หนึ่งจุดหกเปอร์เซ็นต์ เทียบกับ ศูนย์จุดสองห้า สิครับต้องกี่เท่านะครับมากมายจริงๆเพราะฉะนั้นเนี่ยหวังว่าเพื่อนๆจะเอาไปใช้นะครับแล้วก็เริ่มสร้างดอกสร้างผลของเงินกันนะครับให้เงินที่เรามีอยู่ในกระเป๋าเนี่ยไม่ว่าจะมากจะน้อยเนาะหวังว่าทุกคนจะมีมากกว่าค่าเฉลี่ยนะครับ สี่พันเก้าร้อยห้าสิบห้า บาทเนาะหวังว่าทุกคนจะมีมากขึ้นเรื่อยๆนะครับแล้วก็ค่อยๆทยอยเก็บสะสมกันไปนะครับก็ใครชอบคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ตรงนี้ให้ด้วยนะครับหวังว่ามันจะได้แชร์ไปเยอะๆเลยให้คนที่แบบว่ายังไม่รู้นะว่ามันมีออมทรัพย์แบบนี้นะครับไปฝากไปลงทุนกันนะครับผมไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียกับธนาคารไหนเลยนะครับผมไม่ได้ทำงานเกี่ยวกับธนาคารเลยนะครับแต่ว่าพอมันมีเรื่องดีๆเรื่องราวแบบตื่นเต้นแบบนี้นะครับก็เอามาเล่าให้เพื่อนๆฟังแล้วก็ฝากแชร์ให้เยอะๆเลยนะครับจะได้ให้ทุกคนเนี่ยเข้าใจแล้วก็เอาไปลงทุนได้นะครับมันก็จะได้ดอกเบี้ยมากกว่าทุกวันนี้ที่เราได้กันเนาะ ศูนย์จุดสองห้า มันแทบจะไม่เหลืออะไรแล้วนะครับไม่รู้ว่าปีหน้าหรือปลายปีนี้จะเหลือศูนย์หรือเปล่านะในต่างประเทศตอนนี้เหลือศูนย์กันแล้วนะครับก็ระวังแล้วก็เตรียมตัวกันไปด้วยนะครับโอเคประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปรีวิวพวกออมทรัพย์ประเภทดิจิทัลแบบนี้นะครับไว้ผมมีเรื่องราวดีๆอะไรใหม่ๆเกี่ยวกับเรื่องของการฝากเงินการออมเงินเนี่ยผมจะหยิบยกมาเล่าให้เพื่อนๆฟังนะครับแต่ถ้าเกิดใครมีคอนเทนต์อยู่แล้วคอมเมนต์ด้านล่างเลยนะเดี๋ยวผมหยิบยกขึ้นมาเล่าให้ฟังนะครับโอเคงั้นเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้วันนี้ขอลาไปก่อนอะตอมไดอารี่การเงินสวัสดีครับ